สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะเพื่อนมารับ badge ในกิจกรรม The Hunt First Edition ใน map นี้เลย Funky Friday นะคะ ซึ่งสำหรับตัว badge เนี่ยเราจะมาเก็บกันนะคะ เป็นสัญลักษณ์กันแบบนี้นะ ในตัว map นี้นะคะทุกคนกิจกรรมเนี่ยเขาจะมีปุ่มด้านซ้ายมือเลย จะมี quest ด้วยกันทั้งหมด สี่ อย่างให้เราทำก็คือเล่นเพลงนะคะ ในกิจกรรมนี้ให้ครบหมด สี่ เพลงนี้เลยนะ วิธีการเล่นนะคะทำยังไง ในตัวแบบนะคะเขาจะมีพื้นที่ต่างๆเลย ซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็จะมีพวกลำโพงอะไรแบบนี้ใช่ไหมให้เพื่อนๆเนี่ยหาลำโพงนะคะที่มันยังว่างอยู่เนี่ยจ้าตรงนู้นเลยนู่น ตรงนู้นนะคะจะมีแบบว่าเป็นออร่าเนอะที่พื้น เดี๋ยวเรานะคะจะขึ้นไปยืนเลยนะ ชืบนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะคะ กดที่ตัว E ได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะมันจะมีเป็นปุ่มนี้ค่ะเป็น Event The Hunt นั่นเอง เราสามารถกดมานะคะ แล้วจะมาเจอเพลงทั้งหมด สี่ เพลง ตาม quest ที่เขาให้เราทำกันเลยนะ เพื่อนๆนะคะสามารถเล่นเพลงพวกนี้เนี่ยได้หมดเลยนะคะ ให้ครบหมด สี่ เพลงเลย วิธีการนะคะกดไปเลยแล้วกด normal แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็เลือก map ไหนก็ได้นะ แล้วแต่เลยแล้วก็กด solo นั่นเอง แบบนี้นะคะทุกคน วิธีการนะคะให้สังเกตปุ่มดีๆนะจ๊ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะ เอ เอฟ เค ไม่ได้นะ เราจะต้องเล่นให้คะแนนเนี่ยมันขึ้นด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ย quest มันจะไม่สำเร็จนะ แต่เพื่อนๆนะคะสามารถกดแค่ปุ่มใดปุ่มหนึ่งก็ได้นะ ไม่ต้องกดทั้งหมด สี่ ปุ่มก็ได้นะคะทุกคน มาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะกดแค่ปุ่มสีชมพูปุ่มเดียวเลยแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะกดผิดเนี่ยคะแนนมันจะโดนหักลบนะ พยายามนะคะไม่กดผิดเนาะ ถ้าเรานะคะปล่อยผ่านเนี่ยมันไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยกดผิดบ่อยๆนะคะ คะแนนจะติดลบนั่นเองนะจ๊ะ ด้านล่างนะคะเขาจะมีบอกเลยด้านซ้ายล่างนะจ๊ะว่าคะแนนที่เราทำได้เนี่ยกี่คะแนนนะคะ เดี๋ยวพี่โพนี่กดกดไปเลยนะจ๊ะแบบนี้เลย เดี๋ยวจะกดปุ่มเดียวนะ เกมนี้นะคะแบบนี้เนี่ยพี่โพนี่ไม่ค่อยถนัดนะคะ ทุกคนก็จะเลือกทำเนี่ยในแบบที่ตัวเองถนัดนะคะ ใครชอบเล่นเนี่ยก็เล่นได้ตามสบายนะคะ เพลินๆไปเลย ในเพลงหนึ่งนะคะจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ แล้วแต่เพลงเนาะ แต่เรานะคะเพียงแค่เล่นให้ครบทั้งหมด สี่ เพลงเลยตาม EVENT นี้นะคะทุกคน คือไม่ยากนะ เรียกได้ว่าง่ายมากๆเลยจ้ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะจบเพลงแรกกันแล้วนะมาค่ะ จะเป็นยังไงบ้างแต่แต่นะคะพอเรากดปุ่มด้านซ้ายมือนะจ๊ะมันจะขึ้นเลยติ๊กถูกนะคะ แล้วอันนี้เนี่ยจะสำเร็จ quest แรกนั่นเอง ซึ่งอันนี้นะคะ ด้านขวามือเนี่ยเขาจะมีบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจบเพลงที่หนึ่งจะด้านนี้ จบเพลงที่สองจะด้านนี้นะคะ จบเพลงที่สามจะด้านนี้ แล้วก็สุดท้าย อันนี้จะเป็น badge ที่เราจะได้รับนั่นเองนะจ๊ะทุกคน มาเล่นต่อเลยค่ะทุกคน กดตัว E นะคะ แล้วก็กดเลือก song ค่ะ เป็น Event The Hunt นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะเริ่มทำไปเรื่อยนะ กด normal ได้เลย กด start solo ได้เลยจ้า เพลงที่สองกำลังจะเริ่มแล้วนะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เพลงที่ สอง จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่า quest ของเราจะขึ้นแบบไหนนะจ๊ะ กดด้านซ้ายมือได้เลยเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเลยทำแบบเดิมนะคะ กดที่ตัว E แล้วก็เลือก Event The Hunt ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกนะคะ เป็นอันที่ สาม ต่อได้เลยจ้า กด Normal นะคะ แล้วก็เลือก map กันเอาเป็นแบบไหนนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เลยกด Start Solo ได้เลยนะคะทุกคน ชืบนะคะนี่ มากันค่ะ รอบที่ สาม นะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เพลงที่ สาม ของเราจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูกันนะจ๊ะ นี่เลย quest ขึ้นแล้วนะ ต่อไปนะคะ เหลือแค่เพียง quest สุดท้ายเท่านั้น กด EVENT นะคะ The Hunt แล้วก็เลือกอันสุดท้ายจ้า เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มเล่นกัน Start Solo ได้เลยนะ ชืบเลยแบบนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพี่โพนี่ก็ทำ quest ทั้งหมด สี่ อย่างเนี่ย สี่เพลงครบแล้ว เราก็จะได้รับ badge นะคะ มาที่ด้านขวาล่างแบบนี้เลย ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ สิบสาม นาทีเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนเลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ